สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้เต่าทองส่อง Trend กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวการมาเที่ยวเมืองไทยของครอบครัวอบอุ่นชาวอังกฤษทั้ง 5 คน ได้แก่คุณพ่อพีทคุณแม่เอมม่าสองหนุ่มน้อยฮัดสันกับดาเรียน และหนูน้อยคนสวยเบบี้ฟลอเรนซ์นะครับ พวกเขานั้นเป็น full time travelers ที่ทำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวผ่านช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Backpacking Family โดยได้เดินทางมาแล้วหลายประเทศทั่วโลก ในขณะเดียวกันก็สอนหนังสือให้กับลูกๆไปพร้อมกันด้วย โดยพวกเขานั้นเชื่อว่าการเรียนรู้นั้นไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่เฉพาะแค่ในห้องเรียน แต่เด็กๆนั้นสามารถเรียนรู้ได้ผ่านการสำรวจและผจญภัย และในวันนี้นะครับ พวกเขาได้กลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้ง และครั้งนี้ถือเป็นการมาที่พิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะได้นำสมาชิกใหม่ของครอบครัวมาเที่ยวด้วย นั่นก็คือหนูน้อยฟลอเรนซ์ โดยกิจกรรมที่เราจะนำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวจะได้ทำภารกิจเล็กๆ น่ารักน่ารักร่วมกัน ที่ตลาดเช้าย่านถนนเยาวราช ส่วนภารกิจที่ว่านั้นคืออะไร รวมทั้งจะสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ที่เห็นจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือมันมีโมเมนต์หนึ่งที่คุณแม่เอมมานั้นถึงกับต้องปล่อยโฮร้องไห้น้ำตาซึมกลางตลาดกันเลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ เราไปหาคำตอบกันเลยครับ เริ่มต้นคลิปนะครับ ตอนนี้พวกเขานั้นอยู่ที่ย่านเยาวราชกรุงเทพ ซึ่งเป็นไชน่าทาวน์ที่มีชื่อเสียง เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารของกินอร่อยๆมากมาย โดยคุณแม่เอมม่านั้นเล่าให้ฟังว่าตลอดเวลา 14 ปีที่ผ่านมา ที่เธอนั้นเริ่มออกเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก เธอนั้นรักการมาเที่ยวเมืองไทยอย่างมาก เพราะคนไทยนั้นใจดีและน่ารัก การมาเที่ยวธรรมดาอาจจะทำให้ดูน่าเบื่อนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งภารกิจสนุกๆให้กับครอบครัวได้ทำกัน เช้าวันนี้ก็คือ Food Challenge 100 หรือภารกิจอิ่มจังตัง 100 นะครับ โดยแต่ละคนจะได้รับเงินคนละ 100 บาท เพื่อไปหาซื้ออาหารเช้าที่คิดว่าอร่อยที่สุด แล้วก็กลับมาโหวตกันว่าใครจะชนะ โดยร้านแรกนะครับที่พวกเขานั้นแวะเข้าไปเป็นร้านขายซาลาเปาติ่มซำ เมนูแรกที่คุณพ่อพีทได้เลือกได้แก่ซาลาเปาไส้ครีมลาวา หรือซาลาเปาไส้ทะลักนั่นเอง ส่วนคนที่จะได้ลองชิมเป็นคนแรกนั้นคือหนูน้อยฟลอเรนซ์ เพราะนี่ถือเป็นอาหารมื้อแรกในชีวิตที่ไม่ใช่อาหารของทารกที่เธอจะได้ลองนะครับ เมื่อชิมคำแรก เธอนั้นรู้สึกชอบมันมาก ดูจากสีหน้าของหนูน้อยฟลอเรนซ์ก็น่ารักน่าเอ็นดูอย่างมากเลยทีเดียว จากนั้นคุณพ่อพีทก็ลองฉีกซาลาเปาเพื่อดูไส้ใน ปรากฏว่าข้างในนั้นนะครับ มีครีมเหลวๆสีทองคล้ายลาวาไหลออกมา เมื่อได้ชิมคุณพ่อพีทก็บอกว่ารสชาติครีมนั้นมันหวานนุ่มกำลังอุ่นๆ อร่อยมาก และเขาก็รู้สึกชอบมันมาก แถมยังมีราคาไม่แพงเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้น ในขณะที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นั้นนะครับ หลังฉากพนักงานในร้านก็พากันมารุมอุ้มหนูน้อย Florence กันยกใหญ่ เพราะด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของเธอ โมเมนต์น่ารักแบบนี้นะครับ คนไทยของเราจะคุ้นเคยกันดี เพราะโดยพื้นฐานแล้วคนไทยนั้นจะอ่อนโยนและมีไมตรีกับเด็ก นี่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยที่รักเด็ก และพร้อมจะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาเที่ยวด้วยเสมอ ถัดมานะครับ พวกเขานั้นเดินมาเจอร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง ร้านนี้นั้นมีน่องเป็ดที่ย่างแล้วขายด้วย แต่มันราคาน่องละ 120 บาท ซึ่งเกินงบไปนิดนึง คุณพ่อพีทนั้นอยากกินมากๆ เพราะมันดูน่าอร่อยจริงๆ จึงต้องขอยืมเงินลูกมาซื้อก่อน จากนั้นนะครับ สิ่งที่สร้างความประทับใจก็เกิดขึ้น เมื่อคุณพีทนั้นบอกกับแม่ค้าว่า พวกเขากำลังทำภารกิจ Food Challenge ด้วยเงิน 100 บาทกันอยู่ เมื่อรู้เช่นนั้นนะครับ เจ้าของร้านก็ให้ของกินแถมเพิ่มพวกเขาไปอีกหลายอย่าง ทั้งเห็ดทอด ทั้งเนื้อเป็ดเพิ่ม และยังให้เด็กๆ เดินไปที่หลังร้านเรียนรู้วิธีการทำอาหารอีกด้วย เมื่อคุณพ่อพีทได้ลองชิมน่องเป็ดย่างคำแรกนะครับ เขาก็บอกว่า ว้าว มันหวาน เป็ดนั้นสุกกำลังดี ถูกย่างจนหอม รสชาติเข้มข้นมาก หนุ่มน้อยทั้งสองก็ชอบมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะหนุ่มดาเรียน ที่ตื่นเต้นมาก เมื่อได้ลองกินเป็ดย่างเป็นครั้งแรก จากนั้นนะครับ ภาพก็ตัดมาที่หนุ่มน้อยดาเรียนกำลังซื้อข้าวเหนียวสังขยาห่อด้วยใบตองอยู่ในราคา 15 บาท ซึ่งคุณพ่อพีทก็ไม่รู้ว่าขนมชิ้นนี้มันคืออะไร แต่เมื่อได้ลองชิมคุณพ่อพีทบอกว่า โอ้ มันอร่อยมาก หวาน นุ่ม หอมอร่อยจริงๆ และถ้าให้โหวตเขาจะเลือกอันนี้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าทั้งอร่อยและมีราคาถูก ในขณะที่พวกเขาเดินเที่ยวอยู่นั้นนะครับ ก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความใจดีและมีน้ำใจของคนไทยที่มีให้ต่อเด็กๆ เริ่มตั้งแต่แม่ค้าขายขนมที่เห็นเด็กๆน่ารักนะครับ จึงให้ขนมกล้วยฟรีโดยไม่คิดเงิน จากนั้นก็มีแม่ค้าขายฝรั่งเห็นครอบครัวนี้น่ารักน่าเอ็นดู จึงแถมฝรั่งฟรีให้อีก1ห่อ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีคุณยายท่านหนึ่งที่ใจดีมากๆ คอยให้ผลไม้และไอศครีมแก่เด็กๆอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ได้กินขนมของคุณป้าไปหลายอย่างแล้วนะครับ ก่อนจะเดินไปร้านอื่น หนุ่มน้อยฮัดสันและดาเรียน ก็โชว์การขอบคุณแบบไทยๆนะครับ ว่าอย่างสวยงามพร้อมกับกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆกันหลายครั้งนะครับ คุณเอมม่านั้นก็ถึงกับน้ำตาซึมพูดอะไรไม่ออกเลย เธอนั้นบอกกับผู้ชมว่าความใจดีของคนไทยที่มีต่อเด็กๆนั้นทำให้เธอนั้นรู้สึกอบอุ่นใจอย่างมาก และนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขานั้นรักที่จะมาเที่ยวเมืองไทยและอยากจะกลับมาอีกเรื่อยๆ โดยเฉพาะการเดินทางมาพร้อมๆกับลูกๆทั้ง3คน ในช่วงท้ายนะครับ พวกเขาได้แวะซื้อกล้วยมาอีกหนึ่งหวี เพื่อให้หนูน้อย Florence เธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เมื่อได้กินกล้วย เธอนั้นชอบมากจนกล้วยนั้นหมดไปหลายลูกเลย คุณแม่เอมม่านั้นบอกว่า สิ่งแรกที่ลูกสาวฉันซื้อในประเทศไทยนั้นคือกล้วยนั่นเอง เจ้าลิงน้อยรักสิ่งนี้มากจริงๆ เมื่อสิ้นสุดภารกิจนะครับ คุณเอมม่าได้สรุปว่าแม้จะมีงบประมาณเพียง 100 บาทต่อคนเท่านั้น แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับนั้นก็คือของแถมมากมายจากความใจดีของคนไทย จนรู้สึกได้ว่ามันได้มากกว่าที่จ่ายไปเยอะ คุณเอมม่านั้นยังได้บอกอีกว่า คนไทยนั้นรักครอบครัวจริงๆ ความใจดีนี้มันน่าทึ่ง และเธอนั้นรู้สึกขอบคุณมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการท่องเที่ยวเมืองไทยของครอบครัวอบอุ่นชาวอังกฤษทั้ง 5 คน คุณพ่อพีท คุณแม่เอมม่า หนุ่มน้อยฮัดสัน หนุ่มน้อยดาเรียน และหนูน้อย Florence ที่การมาในครั้งนี้พวกเขาได้เรียนรู้อะไรมากมาย ได้ลิ้มลองอาหารไทย ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้รับรู้น้ำใจของคนไทยที่มีให้ต่อเด็กๆ และท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ EP นี้ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาหน่อย ก่อนจะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเต่าทองส่องเทรนกันด้วย ใน EP นี้ผมพี่เป้าเต่าทองต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ